สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนวัดปลวกเกตุ ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลเชิงเนิน อำเภอเมืองจังหวัดระยอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1โรงเรียนวัดปลวกเกตุมีพื้นที่ทั้งหมด 7 ไร่ 3 งาน 11 ตารางวา เป็นธรณีสงฆ์ สภาพพื้นที่โดยรอบ ติดโรงงานอุตสาหกรรมได้แก่ บริษัทอุเบะเคมิคอลเอเชียจำกัดมหาชน และบริษัท IRPC จำกัดมหาชน ประชากรส่วนหนึ่งเป็นคนพื้นบ้าน และส่วนใหญ่เป็นประชากรแฝงต่างพื้นที่ที่ย้ายถิ่นฐานเข้ามาทำงานเป็นลูกจ้างในโรงงานอุตสาหกรรม จึงมีความหลากหลายทั้งทางด้านความเป็นอยู่ วัฒนธรรม ประเพณีพื้นบ้าน ปัจจุบันมีนางสาวอลิสาอินประเสริฐเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูทั้งหมด 14 คน และนักเรียนทั้งหมด 197 คน โรงเรียนวัดปลวกเกตุเข้าร่วมโครงการพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดระยอง เป็นสถานศึกษานำร่อง ภายใต้ School Concept นักจัดการชุมชนอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ โดยมุ่งหวังให้นักเรียนเป็นนักจัดการตัวน้อย และนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ 6PK Model Prepare การเตรียมความพร้อมฐานทุน Plan 5 องค์ประกอบของการประกันคุณภาพ Process 7 Change Prioritize การจัดลำดับความสำคัญของการดำเนินงาน Participatory Approach การประสานการมีส่วนร่วม PLC ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Keep Up การรักษา พัฒนาและต่อยอดนวัตกรรม สนามเด็กเล่นสร้างปัญญา Wisdom Learning Playground โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา เพื่อให้พื้นที่สนามเด็กเล่นส่งเสริมพัฒนาการให้กับเด็กอย่างสมวัย เป็นพื้นที่การจัดการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงองค์ความรู้จากภายในไปสู่การเรียนรู้ภายนอกร่วมกับชุมชน โรงเรียนวัดปลวกเกตุ จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เป็นกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ เช่น การวิเคราะห์ การสังเคราะห์ การระดมสมอง การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และการทำกรณีศึกษาเป็นต้น การปลูกผักในแปลงผักที่โรงเรียนเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่นักเรียนชื่นชอบเป็นอย่างมาก โดยนักเรียนจะได้เริ่มตั้งแต่การเลือกเมล็ดพันธุ์ การปลูก ตลอดจนการเก็บผลผลิตและนำไปขาย โดยจะปลูกสลับกันไปหลากหลายชนิด เช่น ผักบุ้ง ผักกวางตุ้ง โหระพา กะเพรา แตงกวา ถั่วฝักยาว เป็นต้น การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในวิชาวิทยาการคำนวณ หรือ Coding ในวิชาการงานอาชีพ นักเรียนได้ลงมือทำด้วยตนเอง มีกิจกรรมที่หลากหลาย โดยนักเรียนและครูผู้สอน ต่างช่วยกันออกความคิดเห็น เลือกเมนูต่างๆ มีการวางแผนการทำงาน การเตรียมการอย่างเป็นระบบ จากนั้นลงมือทำ ทำให้นักเรียนได้พัฒนาศักยภาพของตนเอง ในการคิดแก้ปัญหา และการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง โดยมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันในรูปแบบของความร่วมมือมากกว่าการแข่งขัน โดยครูผู้สอนเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้อย่างสูงสุด เป็นกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนได้บูรณาการข้อมูลสารสนเทศ สู่ทักษะการคิดวิเคราะห์ และการประเมินค่า การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโคโรนา 2019 เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ โรคไวรัสโคโรนา 2019 ได้ปะทุขึ้นอีกเป็นรอบที่ 3 และยังไม่มีทีท่าว่าจะสามารถควบคุมการแพร่ระบาดให้ทุเลาเบาบางลงได้ โรงเรียนวัดปลวกเกตุ จึงใช้รูปแบบการเรียนการสอน On Air On Demand ออนไลน์ และ On Hand เพื่อให้การเรียนรู้ยังดำเนินต่อไป ถึงแม้โรงเรียนจะหยุด แต่การศึกษาไม่มีวันหยุด อีกทั้งคุณครูยังทำคลิปประกอบการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ทวนคำศัพท์เรียบร้อยแล้วใช่ไหม เดี๋ยวคุณครูออมเนี่ยจะพาเด็กๆไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเนี่ยได้เห็นถึงสถานการณ์จำลองที่คุณครูเนี่ยได้สร้างขึ้นให้เด็กๆได้ดูนะคะว่าเมื่อเวลาที่เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตอยากจะซื้อของหรือว่าไปมินิมาร์ทไปตลาดนะคะ เราจะพูดอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะเด็กๆ Good afternoon. Good afternoon. Can I help you? Could you please give me a can of cookies, a jar of jam, and a carton of milk? How much are they? They are 420 baht.
Okay. Here is 500 baht. Thank you. Here is 80 baht change. Okay.
สวัสดีครับนักเรียน มาพบกับครูเทพฤทธิ์เตชะนะครับ ครูเปียกเองนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนวิชาสุขศึกษานะครับ ในเรื่องอวัยวะภายในร่างกายที่สำคัญนะครับ จะมีอวัยวะอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะครับ ไป อวัยวะภายใน อวัยวะภายในคืออวัยวะที่อยู่ภายในร่างกายของเรา ไม่สามารถมองเห็นได้และจับต้องไม่ได้ ได้แก่ ปอด หัวใจ ตับ กระเพาะอาหาร เป็นต้น
ครูโรสจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันค่ะ วัฏจักรของฝนนะคะ ฝนนั้นก็คือเกิดจากแสงจากดวงอาทิตย์ ส่องแสงมายังบนผิวน้ำทำให้น้ำมีความร้อน เมื่อร้อนมากๆ น้ำก็จะระเหยกลายเป็นไอ ระเหยกลายเป็นไอบนชั้นบรรยากาศ เมื่อไอน้ำไปรวมตัวกัน เยอะขึ้น เยอะขึ้น ก็จะจับกลุ่มกันเป็นก้อน พอจับกลุ่มเป็นก้อน แล้วก้อนเมฆที่ก้อนเล็กๆ ก็จะกลายเป็นก้อนใหญ่ จากสีขาวก็จะกลายเป็นสีดำ เมื่อก้อนเมฆเกิดเป็นสีดำแล้วมีการจับตัวกันแน่นขึ้น ไม่สามารถรับน้ำหนักไว้ไหว ก็จะแตกออกมากลายเป็นฝน ลงสู่แม่น้ำเช่นเคย แล้วฝนที่ตกลงมา ถ้าโดนแสงอาทิตย์ส่องแสงอีกครั้งหนึ่ง ก็จะระเหยกลายเป็นไออีกครั้ง กลายเป็นวัฏจักรของการเกิดฝนนั่นเองค่ะเด็กๆ
นะคะ ตัวที่ ส่ายคอส่ายหัวดุกดิกอยู่ในจอเนี่ยนะคะ สุนัขออกลูกเป็นอะไรคะแน่นอนออกลูกเป็นตัวค่ะ ผีเสื้อค่ะ ผีเสื้อนะคะกระพือปีกอยู่ตอนนี้นะคะ ผีเสื้อออกลูกเป็นไข่นะคะ ตัวต่อไป ตัวอะไรคะกินแครอทเป็นอาหารชอบกินผัก นั่นก็คือ กระต่าย กระต่ายออกลูกเป็น ตัว ค่ะ แล้วก็โลมาค่ะนักเรียนโลมาออกลูกเป็นอะไรคะเป็นไข่หรือเป็นตัว เป็นตัวเหมือนกันค่ะ
สุดท้ายนี้โรงเรียนวัดปลวกเกตุขอขอบคุณ บริษัท อุเบะเคมิคอลเอเชีย จำกัดมหาชน และบริษัท IRPC จำกัดมหาชน ที่สนับสนุนโรงเรียนวัดปลวกเกตุด้วยดีเสมอมา